แท็กซี่เรียกมานี่ได้
มีแก๊ปมีแอปไหม
มีแต่โบ
อืม
โหลดไป
เรียกได้เลยพี่เรียกเข้ามาได้
เอา
หมู่บ้านเดอะพาร์คแจ้งวัฒนะชัยพฤกษ์นะ
ครับ
จะเป็นอะไร
ปวดขาแขน
ทำคนละ300นี่ทุกคนเลยนะ พระนิสงฆ์นะวัดไหนก็ได้นะใกล้ๆบ้านนะ อยู่ที่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด มีไต้โหงปวกพญานาค มีไต้โหงปวกพญานาคงู เห่าด้วยนะมดแดงเจ้ากรรมทั้งหมด แล้วก็เด็กที่เขามาขอบุญอ่ะ3 ท่าน
ใช่ไหมเดี๋ยวป่านี่นะมีคิวเลย
เอาเสกทั้งตัวแล้วนะป๋าทั้งมือทั้งอะไรด้วยขาเขอ ทั้งตัวเลยเดินเลยป๋าเดินเลยไม่ต้องให้ใครจับเลยนะ ลุกเอง
เก่งนะ ปกติเดินไม่ได้ เก่งนะ
ลุกอย่าจับอย่าแตะ ดีดตัวขึ้นไปเลยป๋าไม่ต้องกลัวเสกได้หมดแล้ว เก่งลุกลุกลุกดี เดิน เดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้า
ค่อย
เดินไปข้างหน้า
เขาจะลง
เดินไปข้างหน้า
ตั้งหลักก่อน
เดินไปทีละก้าว
ค่อยตั้งหลัก
ดี ปกติเดินไม่ได้นี่เดินได้แล้วนี่เห็นไหม
ปกติเดินไม่ได้เลยอยู่บ้าน
อยู่บ้านก็เดินไม่ได้ไอ้นี่มาเดินปลอเลยนะ
นั่งรถเข็นตลอดแล้ว ดีไหม ให้ตรงนี้โป้งเลย
เอาไปนั่งนู่นป๋าไปนั่งไปขอพรตรงนู้นดีกว่าไปขอพรไปนู่น
ขอพรก่อน เด็กขอแขนข้างไป
อธิษฐานท่านก็ร่ำรวย เอาเรามั่งเดิน
แขนข้างซ้ายนี่ด้วยจ้ะ หลงมา
เดินเดินเลย เดิน เป็นไง
อันนี้จดไว้เลย
เอาเห็นไหมเดินต่อแล้ว
นั่งเก้าอี้นี่พ่อ
ไปนั่งเก้าอี้ไปนู่นเร็ว เป็นไง ลงยัง
ดีจ้า
80 80
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
90%
90% นะ
เป็นไม่มากหรอก
ค่ะ
ขอบคุณจ้า
ปวด
มาใกล้ๆ ทำสักคนละ300นะ วัดไหนก็ได้นะ เขียนมาไปแล้วเรียบร้อยแล้ว เป็นอะไร เป็นตรงไหน
ปวดเข่า
ฮะ
ปวดเข่าแล้วหมอตรวจเจอช็อกโกแลตซีสต์ เซนหนึ่งค่ะ เคยผ่าไปแล้วข้างหนึ่ง
ปวดเข่าเลย
ตอนนี้ปวดเข่า
ตาก็ไม่ดีไม่ใช่เหรอเนี่ย
ตาก็ตาสั้น สั้นแล้วก็เอียงค่ะ
ตาเป็นอะไร
สั้นแล้วก็เอียงค่ะ
อ้าวเดินดูโรคไหม 0 ถึง 100โลก10% แล้ว
90 ค่ะ 90ไม่เอียง
90ก็ดีแล้ว ขอพรท่านนะ เอ้า